ซึ้งจนน้ำตาไหล โต ชวน ปรีชา ร้องเพลงเวอร์ชั่นเปียโนพร้อมเปิดแรงบันดาลใจเพลง ยื้อ จากซีนจากลาในหนัง นางนาค สามารถติดตามต่อได้ที่ ฮอตที่สุดในนาทีนี้หนีไม่พ้นภาพยนตร์ไทยเลือดอีสาน สัปเหร่อหนึ่งในหนัง จักรวาลไทบ้าน ที่ตอนนี้ทำรายได้ถล่มทลายกว่า 700 ล้านบาทไปแล้วแถมเพลงประกอบภาพยนตร์ อย่าง ยื้อ ก็ได้ยังได้รับความนิยมไม่แพ้กัน โดยตัว MV โกยยอดวิวไป 31 ล้านวิวแล้วหลังปล่อยเพียงแค่ 2 สัปดาห์ แถมยังครองเพลงมาแรงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนึ่งใน YouTube แบบต่อเนื่อง ล่าสุดโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรศิปลิ้งนักเปียโนมากพรสวรรค์เลยไม่รอช้าชวนอาจารย์ปรีชา ปัดภัยหรือติ๊กศิลปินและนักแต่งเพลงคุณภาพจากแดนอีสาน ซึ่งทั้งร้องและเขียนเนื้อเพลง ยื้อ มาร่วมรายการ Piano and I Special Episode พร้อมร้องเพลงนี้ในเวอร์ชั่นเปียโนที่มีโตบรรเลงให้ บอกเลยว่าซึ้งจับใจไม่แพ้ต้นฉบับยิ่งขยี้ความรู้สึกของการจากลาจนน้ำตาไหล นอกจากนี้ต้องเตทิติ ศรีนวลผู้กำกับคนดังยังได้มาพูดคุยในรายการและไม่พลาดโชว์เสียงร้องเพราะๆพร้อมเปียโนด้วย ปรีชาเผยว่า ผมติดตาม Piano and I มาหลายเทปผมชอบ feel เปียโนเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆสามารถดึงทุกอย่างดึงเราได้หมดเลย ผมเลยถือกีตาร์แค่เท่ๆและดีดเบาๆไป ให้ทางเปียโนเป็นคนควบคุม ซึ่งโตก็บอกต่อว่าตั้งใจทำ Piano and I เพราะพอได้ฟังเพลงกับเปียโน ก็ทำให้นักร้องได้อยู่กับเพลงได้มากขึ้น พร้อมบอกว่าเวลาที่ร้องเพลงนี้ทุกครั้ง ก็สังเกตเห็นว่า อาจารย์ปรีชาเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในที่มันเต็มอยู่ในใจ ซึ่งปรีชาได้ตอบว่า ใช่ครับ แต่เราปล่อยตัวเองลงไปในเพลงเยอะมากไม่ได้ มันจะเกินควบคุม ยิ่งเสียงเปียโนมันเร้ามากๆ เราก็ต้องถอยออกมา เพราะมีหลายครั้งมากที่ขึ้นคอนเสิร์ต ไปได้ครึ่งเพลงแล้วร้องไห้เป็นเด็กเลยครับ ยิ้ม ก่อนจะเล่าต่อถึงเพลง ยื้อ ที่ถูกแต่งไว้แล้วเมื่อ 7 ปีก่อนว่า คือชื่อหนัง สัปเหร่อ ถูกวางไว้ในส่วนหนึ่งของหนังจักรวาลไทบ้าน ผมก็เลยได้รับโจทย์มาว่าให้เขียนเพลงเกี่ยวกับการลาจากของคนเรา ไม่ว่าจะเป็นการจากด้วยการตาย หรือจากด้วยอะไรที่คนเราต้องมาประสบพบเจอ เรากลัวการที่จะต้องเสียเขาไป หรือกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวมากที่สุดมันพยายามจะตกผลึกเรื่องราวพวกนี้ให้ได้จนวันหนึ่ง ผมดูหนังแม่นาคพระโขนงนางนาคที่พี่ทรายเจริญปุระและพี่วินัยไกรบุตรแสดงในตอนนั้น มันเป็นซีนที่หลวงพ่อโตท่านเรียกพ่อมากไปร่ำลาลูกเมียเป็นครั้งสุดท้ายตอนที่อยู่ในหลุมศพ ตอนนั้นความรู้สึกของเราคือขนาดพ่อมากเป็นคนกลัวผีทุกคนกลัวผี แต่ก็สลัดความกลัวแล้วไปนั่งตรงหน้าลูกเมียร่ำไห้ร่ำลากัน ความรู้สึกตรงนั้นมันก็แวบเข้ามาในหัวเลยคือเราเอาตัวเองไปนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วคิดเลยว่าถ้าเป็นเราละเราจะเสียใจขนาดไหนในซีนนั้นมันจะมีเสียงปี่แวบๆเลยคุยกับทีมงานว่าผมขอเอาปี่มาใส่ในเพลงด้วยได้ไหมเพื่อทำความรู้สึกนั้นมันยังอยู่กับผม มันเป็นความเข้าใจมากๆเลยกับความรู้สึกแบบนั้นและเราก็คิดว่าทุกคนเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ รวมถึงผมด้วยเหมือนกันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอาทุกอย่างมาเขียนเป็นเพลงนี้ครับ สำหรับสัปเหร่อนั้นต้องเตได้โชว์ความสามารถทั้งเขียนบทคนเดียว และขึ้นแท่นผู้กำกับเดี่ยวเต็มตัวเป็นครั้งแรกซึ่งเจ้าตัวเผยแบบติดตลกโดยไม่กักว่า จักรวาลไทยบ้านนั้นเขาได้ก๊อปไอเดียการทำหนังเป็นจักรวาลเชื่อมถึงกันมาจากจักรวาลมาเวล นั่นเองนอกจากนี้ผู้กำกับคนดังได้เผยอีกว่าส่วนที่เรื่องสัปเหร่อนั้นพูดถึงการลาจาก เพราะเขาบอกว่าถ้าเราจะเขียนบทต้องเขียนเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดก็น่าจะความตายแหละ ที่น่าจะใกล้ตัวเรามากที่สุดครับซึ่งเรื่องนี้ผมทำสกอร์อีสานเองด้วยเพราะว่าตอนแรกงบน้อยยิ้ม จ้างอาจารย์เก่งๆไม่ได้เราเลยโทรฟินหลอกเด็กนักศึกษามาช่วยเล่นดนตรีให้หน่อย เพราะผมเองก็ไม่มีทฤษฎีเกี่ยวกับดนตรีแค่อยากได้อารมณ์นี้อย่างซีนที่พ่อสัปเหร่อศักดิ์ พูดกับลูกเจิดที่มีไดอาล็อกว่าบ่จากมื้อนี่มื้อหน้ากะจากกันคือเก่า ซึ่งในหนังมีประโยคดังกล่าวแต่ไม่มีซีนนี้เป็นเพราะว่ามันดิ่งครับ เรารู้สึกว่าตัดอยู่กับมันเป็นเดือนเรายังรู้สึกว่าดูครั้งไหนมันก็ดิ่ง คนที่มีการสูญเสียอยู่แล้วมีประสบการณ์ชีวิตอยู่กับเรื่องนี้ คนเป็นโรคซึมเศร้าก็กลัวเขามูฟออนไม่ได้เลยเอาออดี้กว่าจริงๆทุกประโยคที่เกี่ยวกับงานศพที่เป็นกลอน คนจะไม่กล่าวถึงเพราะมี comedy ครอบอยู่แต่จริงๆมันเป็นสารสำคัญมากตลกร้ายมากครับ นอกจากนี้ในรายการต้องเตยังเท้าความสมัยเป็นเดือนมหาวิทยาลัย และพูดถึงการขึ้นเวทีเล่นโชว์ร่วมกับเพื่อนอีกสองคนอย่างโด้งเด้งณัฐวุฒิแสนยบุตร รับบท จ่าลอด และตาต้าชาติชายชินศรี รับบทเซียง ในฐานะวง DDT ด้วย ก่อนที่ต้องเต จะโชว์ร้องเพลง ยินดีที่ได้รู้จักของตัวเอง โดยมีโตเล่นเปียให้แบบเต็มๆเป็นครั้งแรก เรียกว่าไพเราะจับใจสุดๆ